สปก สปก กปต กปตนะคะที่ท่านรองนายกยุทธศักดิ์นะคะดูแลจากภาคประชาชนซึ่งเป็น ตัวแทนนะคะที่เป็น เรียกว่า ตัวแทนพวกคณะคุ้มครอง ภาคประชาชนคุ้มครองตำบลนะคะ ชุดคุ้มครองหมู่บ้านชุดคุ้มครองหมู่บ้านนะคะเรียกว่าชุดคุ้มครองหมู่บ้านแล้วก็ตำบลนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาคประชาชนที่จะเข้าไป
เป็นเพียงรายงานมาเป็นเพียงรายงานมาเบื้องต้นเท่านั้น
เป็นเพียงการท่านรัฐมนตรีเรียนว่านะคะก็เป็นเพียงการรายงาน
มีการหารือเรื่องคือฝ่ายค้านเขาเรียกร้องมีการหารือเรื่องคือฝ่ายค้านเขาเรียกร้องให้นายก
ยังไงอย่าลืมสื่อมวลชนว่าสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ฝากในการให้กำลังใจกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะวันนี้บรรยากาศนะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้พบก็คือว่าประชาชนบอก